โอเคเต็มตัว one two three
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 10 มีนาคม 2568 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
เซตเหมือนจะตั้งลำได้เนาะ
ใช
ครับ
่
แล้วก็ปิดที่ 1202.03 ครับบวก 12.48 ก็จะมีมูลค่าการซื้อขาย 37,000 ล้านบาทแล้วก็มีแนวรับแนวต้านที่หุ้นสมาร์ทเขาให้แนวรับไว้ที่
อ่า
1180 แนวต้านจะเป็น 1215 ถึง 1233 ครับ
อ่ะ
บทวิเคราะห์จากหุ้นสมาร์ทครับ
ต่างชาติซื้อเข้า 1.4 พันล้านบาท กองทุนขายออก 1,000 ล้านบาท โบรกเกอร์ขายออก 627 ล้านบาท รายย่อยซื้อเข้า 267 ล้านบาทค่ะ
ครับตัวที่1ครับ หนุนกลับนะ CKP ครับ
CKP ราคา 2.74 บาท บวก 6 สตางค์ค่ะ
CKP ยืนได้ที่ 2.58 บาท น่าจะเป็น 52 วิกโลไหม ลงมาต่ำสุดแล้วก็พยายามดันตัวกลับขึ้นไปนะครับแต่ว่ายังมีแรงดันลงอยู่นะครับต้านแรกจะเป็น
ใช่ อ่า
2.82 บาทครับต้านถัดไปก็เป็น 2.92 บาท แนวรับก็นี่แหละครับ 2.58 บาท ถ้าเป็นในสาย Day Trade ก็จะเป็น 2.62 บาทครับสำหรับสายกราฟนะครับ Time Frame 15 นาทีปิดโดดไหมไม่โดดแต่ว่ามีวอลลุ่มเก็บเหมือนกันแต่มองว่ายังไม่เยอะนะครับ
ไม่โดด ค่ะ
เพราะว่าเขายังไม่มี ถ้ามองนะก็มองว่า
อ่า
ต้องสร้างความเชื่อมั่นนิดนึงต้องเบรก 2.92 บาทให้ได้ก่อนนั่นเป็นจุดสำคัญนะครับ
โอเค CKP เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ระดับอยู่ที่ 3 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 2.64 บาท แนวต้าน 2.82 บาท ถ้าทะลุได้จะเป็น 2.92 บาทค่ะ
เปิดที่ 2.64 บาทครับขึ้นไปสูงสุดที่ 2.74 บาทแล้วก็ปิดโดดนี่นาใช่ไหม ครับเขาจะมีต้าน
ใช่
EMA 89 ครับ 3 บาท 5 สตางค์น่าจะเป็นต้านสำคัญสำหรับสาย EMA นะ
อ่ะ
สายที่เป็นของ Trading View จะเป็นสายกราฟนะครับ
ค่ะ
RSI 48.01 ครับจอกลับนะ
อ่า
จอพ้นน้ำนะครับ
คนน้ำ
NVDR ครับ142 ล้าน วอลลุ่มซื้อเข้า 300,000 ขายออก 300,000 ATC 400,000 ครับ
ส่วนงบไตรมาสของ CKP มีกำไรค่ะ
ครับตัวต่อไป วันนี้ไม่มีหุ้นมีข่าวเนาะ
ใช่แล้ว
ว่า
วาราคา 3.76 บาท บวก 24 สตางค์ค่ะ
ลุ้นกลับนะครับ ใช่ไหม
ใช่
แต่ต้องกลับไปถึง 4 บาทให้ได้ก่อนถึงจะสร้างความเชื่อมั่นได้
อ่ะ
จุดต่ำสุดจะเป็น3บาท28ครับแนว
52 วีคโล
ใช่ไหมแนวรับจะสายกราฟจะเป็น3บาท52 ครับ
ใช่ค่ะ อ่ะ
ต้านก็ต้องไปเบรกขึ้น4บาทให้ได้ก่อนนะครับสำหรับว่า
อ่ะใช่
time frame 15 นาที volume เก็บเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับว่า
อ่ะ ว่าเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ระดับอยู่ที่ 1,300 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 64 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 90 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 4 สตางค์ค่ะ
ฟืบเอาชัวร์ๆนะ เปิดที่3บาท64ครับ
ค่ะ
ขึ้นไปสูงสุดที่3บาท80 แล้วก็ปิดที่3บาท76ครับ สาย EMA จะเป็น ต้านแรกก่อน 4 บาทให้ได้ก่อน
อ่า
เพราะเขาหล่นลงมาเยอะนะครับ
ใช่
RSI 39.07 ครับ NVDR ครับ 1,059 ล้าน พ่อพูดไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิด
โอเคครับ volume ซื้อเข้า 194 ล้าน ขายออก 137 ล้าน ATC 29 ล้านครับ
ส่วนงบไตรมาสของวามีกำไรค่ะ แล้วก็วาติดเครื่องหมายด้วย
เหรอ
ติดเครื่องหมาย XM จะคือใช่
ประชุม
จะขึ้น
ผลประชุมสรุปเนาะ
จะขึ้นเครื่องหมายวันที่ 10 มีนาคมค่ะ
ครับตัวต่อไปนะ
ค่ะ
หุ้นแม่ครับมาสเตอร์ครับ
แม่ มาเตอร์ราคา 1 บาท 5 สตางค์บวก 10 สตางค์ค่ะ
เดี๋ยวพอซูมดูก่อนเพราะว่า เขาไม่มีนี่ แนวรับจะเป็น90สตางค์นะครับสำหรับสายกราฟนะครับ
อ่า จุดต่ำสุดเลย
ต่ำสุดนะครับแนวรับ จุดต่ำสุดจะเป็น90สตางค์
อ่ะ
แนวรับของสาย Day Trade จะเป็น94ถึง96นะครับ
อ่าโอเค
94ถึง96ต้านจะเป็นไส้ของวันนี้ครับ1บาท9สตางค์ครับต้านถัดไปจะเป็นเส้นแดงตรงนี้1บาท17ถึง18ประมาณนี้นะครับ
โอเค
Time Frame 15 นาทีของหุ้นแม่ครับ
อ่า
มาสเตอร์ครับปิดโดดครับ volume ทยอยเก็บนะครับดูทรงเหมือนจะกลับนะ
ใช่
สำหรับมาสเตอร์ครับ
มาเตอร์เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value ระดับอยู่ที่ 90 ตกห้อง
90อะไรครับตกล่องนะ
ตกล่อง
เดี๋ยวพ่อพูด
แนวรับ 97 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 13 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 19 สตางค์ค่ะ
เปิดที่95สตางค์ครับขึ้นไปสูงสุดที่1บาท5สตางค์ก็คือปิดโดดเนาะ ยังไม่มี
ใช่
EMA ครับเพราะว่าเป็นหุ้นใหม่นะ RSI 21.23 ครับโซนล่างสุดละ NVDR 1.5 ล้านครับ volume ซื้อเข้า 4.8 ล้าน ขายออก 1.9 ล้าน ATC 900,000 ครับ ลุ้นกลับนะครับสำหรับ Master ครับ
ส่วนงบของ Master มีกำไรค่ะแล้วก็
โอ้โห Accent
มี value รายได้อยู่ที่ 7 ล้านบาทค่ะ
ครับ
แล้วก็ติดเครื่องหมายด้วย
ล่ะ XM ใช่ไหม
XM วันที่
วันที่ 10 ก็คือต้องดูผลประกอบการผลการประชุมก่อนไม่ใช่ผลการประชุมในวันที่
10 มีนาค่ะ
10 ก่อนนะครับ ทีม G ครับตัวต่อไปมีสัญญาณนะ
ทีม G ทีม G ราคา 3 บาทถ้วนบวก 14 สตางค์ค่ะ
ภาพรวมตอนนี้คือเป็น sideway
อ่า
sideway ขึ้นลงในกรอบ
ถูกต้อง
ทีม G ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วจะลงไหม แนวรับจะเป็น2.86 บาทครับ ต้านก็ต้องเป็นไส้จุดนี้ครับที่เขายังเบรกไม่ผ่านสักทีก็คือ 3.10 บาท
อ่า
ถ้ามี
ใช่
volume เข้าถ้าเบรก3.10 บาทได้ก็น่าสนใจว่าจะกลับไหมนะครับต้านถัดไปจะเป็น3.20 บาท ต้านสูงสุดตรงนี้3.36 บาทครับ
3 บาท 36
time frame 15 นาทีปิดโดดครับสำหรับทีม
ปิดโดด
G ครับ
ทีม G เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจที่ปรึกษาด้านวิศวกรรมและสิ่งแวดล้อม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 20 ล้านบาทค่ะ
ค่อนข้างซิ่งนะครับสำหรับทีม G ใช่ไหม
แนวรับ 2 บาท 92 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 16 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 32 สตางค์ค่ะ
เปิดที่2.86 บาทครับแล้วก็ชนไม่ใช่ชนเลยปิดโดดที่3บาทใช่ไหมครับ
ใช่
จะมีต้านสำคัญคือ EMA 89 นะครับ3.13 บาทสตางค์ EMA 200 จะเป็น3.58 บาท RSI 55.18 ครับ NVDR 24 ล้านครับถือว่าเยอะนะสำหรับหุ้นซิ่งสไตล์นี้
อ่า
Volume ซื้อเข้า 3.8 ล้านขายออก 2.4 ล้าน ATC 500,000 ครับ
ส่วนงบไตรมาสของทีม G มีกำไรค่ะ แล้วก็ทีม G ติดเครื่องหมาย XM วันที่ 11 มีนา
ครับตัวสุดท้ายเป็นหุ้น warrant ใช่ไหม
ใช่
หุ้น warrant ติดสแกน 1 ตัวครับ plus warrant 1 ครับ
Plus วันละ1ราคา 9 บาท เอ้ย ราคา 9 สตางค์บวก 3 สตางค์ค่ะ
แนวรับจะเป็น 6 สตางค์ครับ
อ่า
เขามี volume เข้านะวันที่ของวันที่ 7 เนี่ยนี่ volume เข้าทำให้ plus เขาดันตัวนะครับจะมีต้านสำคัญอยู่ที่ 12 สตางค์ครับถ้าเบรก12 สตางค์ได้ก็ลุ้นกลับไปยาวๆเลยนะครับเพราะว่ามีแท่งวอนเข้าเก็บเยอะมากช่วงพฤศจิกายน
อ่า โอเค
นะครับสำหรับ plus warrant 1 ครับ time frame 15 นาทีของ plus warrant 1 ก็คือวิ่งขึ้นไปชน 10 สตางค์แล้วลงมาพักที่ 9 สตางค์ครับ
อ่า
ห่วงนี้จะมี volume เข้านะ สำหรับ cross นะครับ
โอเค
ตั้งแต่ 10 โมงของวันที่ 7 มีนาคมครับ
โอเคค่ะ Cross Warrant 1มี Value รายได้อยู่ที่ 3 ล้านบาทค่ะ แล้วก็จะหมดอายุการเทรดวันที่ 14 เดือน 5 ปี 26 ค่ะ
26หรือ27 26ปีหน้านะ
26 แนวรับ
ครับ
6 สตางค์ แนวต้าน 12 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 15 สตางค์ค่ะ
เปิดที่6สตางค์ครับขึ้นไปสูงสุดที่10สตางค์แล้วก็ปิดที่9สตางค์ใช่ไหม
ใช่
ก็ EMA 89ครับถ้าเบรก10สตางค์ได้ก็ลุ้นยาวนะ
อ่า
เนี่ยต้านสำคัญคือ18สตางค์ ครับ RSI 59.79 ครับ volume ซื้อเข้า 700,000 ไม่ใช่ NVDR 700,000 ขออภัยครับ volume ซื้อเข้า17ล้านขายออก17ล้านภาพรวมเป็น
อ่ะ
sideway
อ่ะ
แล้วก็มี ATC 4ล้านครับ
โอเคพ่อรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงมี volume เข้า
ทำไมครับ
เพราะว่าหุ้นแม่เขาชวน selling ไง
เอาเหรออันนี้เราไม่รู้
ใช่ โอเค
เหรอ ครับ
ชวน selling ตอนเช้าด้วยนะเนี่ย
ตอนเช้าแต่ว่าเรามาเล็งที่
อ่า
warrant เขาครับก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆไปดูหุ้นสามัญเขาด้วยนะครับสำหรับ
วอลเลนใช่ ค่ะ
Cross
โอเค
หมดหุ้นหมดข่าวครับ
มี Big Lot
Delta
เดลต้า24 ล้านบาท
ก็ TOA นะจุดที่น่าสนใจนะ
อ่า
TOA
KTB จะว่าน้อยไปนิดนึง
TOA กับอะไรอ่ะที่เขามีข่าวอ่ะ TOA กับ Siri ป่ะ
อ่ะใช่
ที่เขามีสตอรี่กัน ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
หมดแล้วอ่ะ
หมดละไม่ที่น่าสนใจโอเคครับหุ้นซิ่งในไทยโชคดีวันจันทร์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ